ต้องบอกว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับวงการบันเทิงเนี่ยได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เอามากๆ จากยุคทองของโทรทัศน์แบบดั้งเดิมนะครับสู่การมาของบริการสตรีมมิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ เมื่อบริการอย่าง Netflix นะครับเริ่มให้บริการสตรีมมิ่งออนไลน์เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับมันได้จุดประกายการแข่งขันครั้งใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อ Streaming War นั่นเองนะครับหรือว่าสงครามสตรีมมิ่งทำให้บริษัทสื่อยักษ์ใหญ่เนี่ยต่างต้องปรับตัวนะครับและก็มุ่งเข้าสู่ตลาดนี้แบบทันที เพื่อแย่งชิงความสนใจจากผู้ชมในยุคดิจิตอลแต่ในขณะที่ทุกคนจับตามองการแข่งขันนะครับระหว่าง Netflix Disney Plus หรือว่าบริการสตรีมมิ่งอื่นๆนะครับกลับมีผู้เล่นอีกรายนะครับที่กำลังเติบโตอย่างเงียบๆแต่ว่าทรงพลังเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ YouTube นั่นเองนะครับแพลตฟอร์มแชร์วิดีโอที่ใครๆก็รู้จักนะครับแต่น้อยคนนักที่จะตระหนักถึงอิทธิพลอันมหาศาลของมันในวงการบันเทิงยุคใหม่ เรื่องราวของ YouTube ในสงคราม Streaming War มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับ ผมดนทลาดนจากดน Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมาคุย Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับใน อี พี นี้มาพูดถึง Streaming War สงคราม Streaming กันนะครับก็ต้องบอกว่าหากย้อนกลับไปนะครับตอนที่ Google เนี่ยซื้อ YouTube ในปี สองพันหก ด้วยมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหหลายคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงมากๆนะครับเพราะว่า YouTube เพิ่งเปิดบริการมาเพียงไม่นานนะครับแล้วก็ยังแทบจะไม่สร้างรายได้หรือสร้างกำไรได้เลยนะครับแต่ว่าตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับนักวิเคราะห์อย่างไมเคิลนาธานสันนะครับประเมินว่า YouTube เนี่ยอาจจะมีมูลค่ากิจการสูงถึง สี่แสนล้านดอลลาร์นะครับซึ่งไม่เพียงมากกว่าแค่ Netflix เท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมากกว่า Disney และ Comcast รวมกันซะอีกนะครับความสำเร็จของ YouTube เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนอีกต่อไปนะครับแต่ว่ามันได้ก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่เคยเป็นของโทรทัศน์แบบดั้งเดิมนั่นก็คือจอทีวีภายในบ้านของทุกคนนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการรับชมเนื้อหา YouTube มากกว่า หนึ่งพัน ล้านชั่วโมงบนโทรทัศน์ทุกวันนะครับโดยมีผู้ชมที่ใช้โทรทัศน์แบบ Connect ที วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนรับชมในแต่ละเดือนนะครับ Rich Greenfield นะครับนักวิเคราะห์ชั้นนำได้กล่าวว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาที่สตรีมมาจาก YouTube ผู้บริหารทุกคนเนี่ยต้องให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลอันยิ่งใหญ่ของ YouTube ในตลาดความบันเทิงยุคใหม่ แต่คำถามก็คือกุญแจความสำเร็จของ YouTube คืออะไรนะครับทำไมมันถึงสามารถแข่งขันกับบริการสตรีมมิ่งระดับพรีเมียมที่ต้องเสียค่าบริการได้นะครับหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ YouTube ประสบความสำเร็จก็คือมันเป็นบริการฟรีนะครับในยุคที่ผู้บริโภคต้องจ่ายค่าสมาชิกหลากหลายบริการนะครับการที่ YouTube เองเนี่ยก็ยังคงให้บริการฟรีถือว่าเป็นจุดขายที่สำคัญเอามากๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชมรุ่นใหม่นะครับที่มองหาทางเลือกที่คุ้มกว่าการจ่ายค่าเคเบิลทีวีราคาแพงๆนอกจากนี้นะครับความหลากหลายของเนื้อหาบน YouTube เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งนะครับไม่ว่าเราจะสนใจเรื่องอะไรเนี่ย ก็สามารถหามันได้บน YouTube นะครับ ตั้งแต่วิดีโอสอนทำอาหาร ไปจนถึงการรีวิวเทคโนโลยีล่าสุด หรือว่าแม้แต่รายการทอล์กโชว์แบบเต็มรูปแบบนะครับ โอ้โห มีให้เลือกสรรมากๆนะครับ ทาร่าวอลเพิร์ตเลวีนะครับ ผู้บริหาร YouTube ก็ได้กล่าวว่าเสน่ห์ของ YouTube ก็คือความสามารถในการมีเนื้อหาทุกประเภทนะครับ และโมเดลธุรกิจทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยอยู่เคียงข้างกันในที่เดียวนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ YouTube แตกต่างจากบริการสตรีมมิ่งอื่นๆ ก็คือการเน้นเนื้อหาที่ผู้ใช้สร้างขึ้นเองนะครับ หรือว่า User Generate Content นะครับ แต่ละวันเนี่ยมีวิดีโอใหม่ประมาณ สามล้านเจ็ดแสน คลิปถูกอัปโหลดขึ้นมาบนแพลตฟอร์ม คิดเป็นเวลามากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ชั่วโมงของเนื้อหาใหม่ๆนะครับที่ผลิตขึ้นมา Ecosystem นี้เนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยให้ YouTube เนี่ยมีเนื้อหาที่หลากหลายและสดใหม่อยู่เสมอนะครับ แต่ว่ายังช่วยพวกเขาประหยัดต้นทุนในการผลิตเนื้อหาอีกด้วยนะครับ ในขณะที่บริการสตรีมมิ่งอื่นๆเนี่ยต้องลงทุนมหาศาลในการผลิตคอนเทนต์ YouTube สามารถพึ่งพาชุมชนครีเอเตอร์ของพวกเขาเองนะครับในการผลิตเนื้อหาที่น่าสนใจและมีคุณภาพ YouTube ไม่ได้เป็นเพียงแค่แพลตฟอร์มสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือน community ที่เหล่าผู้ชมสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับครีเอเตอร์ได้โดยตรงนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างครีเอเตอร์กับผู้ชมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ YouTube แตกต่างจากบริการสตรีมมิ่งแบบดั้งเดิม ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับที่ผู้คนนับล้านเนี่ยต้องกักตัวอยู่กับบ้าน YouTube ไม่เพียงแต่ให้ความบันเทิงนะครับ แต่ว่ามันยังให้ประสบการณ์ในการ connect กับสังคมที่มันขาดหายไปนะครับ content creator หลายรายเนี่ยกลายเป็นเหมือนเพื่อนนะครับที่คอยอยู่เป็นเพื่อนผู้ชมในช่วงเวลาที่มันยากลำบากนะครับ การเติบโตอย่างต่อเนื่องของ YouTube เนี่ยไม่เพียงแต่ท้าทายบริการสตรีมมิ่งเท่านั้นนะครับ แต่มันยังส่งผลกระทบต่อสื่อแบบดั้งเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของรายได้จากโฆษณา ในขณะที่สื่อแบบดั้งเดิมเนี่ยต้องดิ้นรนนะครับเพื่อควานหาเม็ดเงินโฆษณานะครับ เนื่องจากบริการ Subscription ทางเคเบิลทีวีที่มีอัตราที่ลดลงไปนะครับ แต่ว่า YouTube เนี่ยกลับดูดรายได้เหล่านั้นเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ YouTube มีการเติบโตของรายได้จากโฆษณาถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยรายได้จากโฆษณาทั่วโลกของ YouTube ในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งมากกว่ารายได้รวมทั้งหมดของ Paramount Global นะครับ หนึ่งในบริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ของโลกซะอีก นอกจากนี้นะครับ YouTube ยังแบ่งปันผลกำไรให้กับครีเอเตอร์ของพวกเขาอย่างเป็นธรรมนะครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ โปรแกรม partner ของ YouTube เองเนี่ยก็ได้จ่ายเงินออกไปถึง เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ให้เหล่า content creator นะครับ ซึ่งมันถือเป็นแรงจูงใจอย่างมากนะครับสำหรับผู้ผลิตคอนเทนต์ในการผลิตเนื้อหาที่มีคุณภาพและน่าสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่ YouTube กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว บริษัทสื่อแบบดั้งเดิม และผู้ให้บริการสตรีมมิ่งเนี่ยต่างก็ต้องปรับตัวนะครับเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ หลายบริษัทเริ่มมองว่า YouTube เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คู่แข่งนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยมองว่า YouTube เป็นพันธมิตรที่สำคัญในการเข้าถึงกลุ่มผู้ชมรุ่นใหม่นะครับ ทาร่าวอลเพิร์ตเลวีเองเนี่ยก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่าแม้ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งรายอื่นๆเนี่ยจะเป็นคู่แข่งของ YouTube นะครับแต่กลับกันพวกเขาก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ดีที่สุดของ YouTube เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพวกเขาก็มักจะใช้แพลตฟอร์ม YouTube ในการกระจายเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับเพื่อเผยแพร่เนื้อหาของพวกเขา หรือการทำการตลาดของพวกเขานะครับรวมถึงการมีส่วนร่วมกับคนรุ่นใหม่และผู้ชมที่มีอายุน้อยนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่น Disney นะครับใช้ YouTube เป็นเครื่องมือในการโปรโมทภาพยนตร์และรายการต่างๆของพวกเขานะครับโดยนำตัวอย่างภาพยนตร์หรือว่าคลิปสั้นๆมาเผยแพร่บน YouTube พร้อมทั้งสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาที่แนบมากับวิดีโอเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะครับเควินเมเยอร์นะครับอดีตผู้บริหารของ Disney เนี่ยก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้นะครับว่า Disney เองเนี่ยสามารถนำเอาตัวอย่างหนัง Frozen ทู นะครับยาวประมาณ สอง นาทีไปไว้บน YouTube และทำการแนบโฆษณาและผู้สนับสนุนไปด้วยได้นะครับดังนั้นเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับสามารถโปรโมทผลิตภัณฑ์และหารายได้บน YouTube ได้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้รายการโทรทัศน์ยอดนิยมอย่าง Saturday Night Live หรือว่า Late Night with Jimmy Fallon นะก็ใช้ YouTube เป็นช่องทางในการเผยแพร่คลิปสั้นๆที่น่าสนใจนะครับซึ่งมักจะกลายเป็นคลิปไวรัลแล้วก็ช่วยขยายฐานผู้ชมให้กว้างขึ้นนั่นเองแต่ถึงแม้ว่า YouTube กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสื่อแบบดั้งเดิมหรือว่าบริการสตรีมมิ่งอื่นๆเนี่ยจะหายไปนะครับแต่ว่าอนาคตของอุตสาหกรรมบันเทิงน่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างรูปแบบต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ Rich Greenfield นะครับนักวิเคราะห์ชั้นนำก็มองว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นจากบริษัทสื่อแบบดั้งเดิมก็คือแน่นอนว่าพวกเขาไม่มีคอนเทนต์ที่เพียงพอนะครับและมันเป็นการลงทุนที่สูงเกินไปนะครับที่จะผลิตเนื้อหาระดับพรีเมียมในปริมาณมากๆที่พวกเขาต้องการได้นะครับดังนั้นบางทีเนี่ยอาจจะเป็น YouTube นะครับหรือว่ารูปแบบ Economy แบบ ยู จี ซี User Generate Content นะครับที่พวกเขากำลังมองหามันไม่ใช่เพื่อสร้างคู่แข่งของตนเองนะครับแต่ว่ามันเป็นวิธีที่มีต้นทุนต่ำกว่าในการเพิ่มเนื้อหาให้กับบริการของพวกเขาในขณะเดียวกัน YouTube ก็กำลังพัฒนาตัวเองให้เป็นมากกว่าแค่แพลตฟอร์มสำหรับวิดีโอสั้นๆนะครับที่ผู้ใช้สร้างขึ้นเองแต่กำลังก้าวเข้าสู่พื้นที่ของเนื้อหาระดับพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการลงทุนในการผลิตรายการ original รวมถึงการร่วมมือกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ชั้นนำนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเติบโตอย่างต่อเนื่องของ YouTube เนี่ยมันไม่เพียงแค่ท้าทายสื่อแบบดั้งเดิมรวมถึงบริการสตรีมมิ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังเปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนเสพเนื้อหาและความบันเทิงถึงแก่นเลยนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชมรุ่นใหม่ที่เติบโตมาพร้อมกับ YouTube อย่างไรก็ตามนะครับการที่ YouTube จะชนะในสงคราม Streaming War หรือไม่เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำถามที่ถูกต้องนักนะครับเพราะว่าอนาคตของอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยมันน่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างรูปแบบต่างๆมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อแบบดั้งเดิมบริการสตรีมมิ่งระดับพรีเมียมนะครับหรือว่าแพลตฟอร์มที่เน้นเนื้อหาจากผู้ใช้อย่าง YouTube สิ่งสำคัญก็คือทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวให้ทันกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะในยุคที่ผู้ชมต้องการความหลากหลายต้องการความยืดหยุ่นแล้วก็ การมีส่วนร่วมที่มากขึ้นนะครับ ถึงวันนี้นี่เองเนี่ย YouTube ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเป็นมากกว่าแค่แพลตฟอร์มแชร์วิดีโอนะครับ แต่ว่าได้กลายเป็นส่วนสำคัญของ ecosystem ความบันเทิงยุคใหม่ ที่สามารถตอบสนองความต้องการของทั้งผู้ชม ผู้สร้างคอนเทนต์ และนักโฆษณาได้อย่างลงตัวนะครับ การเติบโตอย่างต่อเนื่องของ YouTube เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ความท้าทายสำหรับอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นโอกาสในการสร้างสรรค์รูปแบบความบันเทิงใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคดิจิตอลได้อย่างแท้จริง ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการผสมผสานนะครับระหว่างเนื้อหาระดับพรีเมียมจากสตูดิโอใหญ่ๆนะครับกับเนื้อหาที่สร้างสรรค์โดยผู้ใช้ทั่วไป อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน โดยมี เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยในการคัดกรอง และนำเสนอเนื้อหาที่เหมาะสมกับผู้ชมแต่ละคนนะครับซึ่งจะทำให้ประสบการณ์การรับชมความบันเทิงเนี่ยมีความเป็นส่วนตัว และตอบโจทย์ผู้ชมมากยิ่งขึ้นนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่า YouTube จะชนะสงคราม Streaming War หรือไม่นะครับ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือมันได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของอุตสาหกรรมบันเทิงไปอย่างถาวรแล้วนะครับ และ YouTube จะยังคงมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของวงการนี้ต่อไปในอนาคตนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ YouTube กับสงคราม Streaming War ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ